กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพดิฉันนางสาวรัชนีกร ทองทิพย์สมาชิกวุฒิสภาจากจังหวัดพังงาค่ะในมาตรา 8 นะคะดิฉันก็ขอแปรยติในเรื่องที่ยังยืนยันขอให้ตัดคำว่าในพื้นที่เขตอีสานใต้ออกเหมือนเดิมนะคะ ถ้ามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจะเขียนว่าเป็นตัวเองทำงาน ในการแก้ปัญหาในเขตพื้นที่อีสานใต้แล้วเดี๋ยวพอมหาวิทยาลัยอื่น ออกมาอยู่ในกำกับของรัฐอีก ก็จะเขียนเป็นเรื่องของภูมิภาคกับพื้นที่ตัวเองใช่ไหมคะ งั้นประเทศของเราก็ให้แบ่งเป็นแต่ละภูมิภาคถูกต้องไหมคะแล้วก็ดูแลกันไปในแต่ละภูมิภาคเท่านั้นใช่ไหมคะส่วนการแก้ปัญหาในพื้นที่อื่น มีความจำเป็นน้อยลงไปรองลงไปใช่ไหมคะขณะที่ท่านยังรับงบประมาณจากรัฐเท่าเดิมเหมือนเดิมและอาจจะเพิ่มเติมขึ้นอีกในอนาคต ในอีกส่วนหนึ่งค่ะดิฉันขอ ตัดคำว่าในวงกว้างออกแล้วแก้ไขขอใส่คำว่าแก่สาธารณะเข้าไปแทนเพราะว่าในเรื่องของการใช้คำเนี่ยเพื่อประโยชน์ในวงกว้าง ประโยชน์ในวงกว้างคือประโยชน์กับใครบ้างคะ ในวงกว้างก็มีทั้งเพื่อตัวเองเพื่อคนอื่นเพื่อสาธารณะ กว้างเหมือนกันค่ะท่านแต่มหาวิทยาลัยเหมือนที่เรียนก็คือทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมใช้งบประมาณของรัฐใช้เงินภาษีของประชาชนไปสนับสนุนแล้วท่านก็ออกมาอยู่ในกำกับของรัฐออกนอกระบบเพื่อท่านจะได้มีอิสระในการบริหารงานเองในการหาเงินเองในการออกแบบหลักสูตรเอง ซึ่งก็เพียงพอแล้ว ดิฉันขอเปลี่ยนคำว่าจากในวงกว้างเป็นแก่สาธารณะเพื่อที่จะได้ระบุให้ชัดเจนว่าประโยชน์ที่ท่านจะทำอะค่ะเป็นประโยชน์แก่สาธารณะคือประโยชน์แก่ส่วนรวมประโยชน์แก่ผู้อื่น ไม่ใช่วงกว้างและสุดท้ายคือประโยชน์วงกว้างของธุรกิจในวงกว้างส่วนตัวในวงกว้าง บริษัทนั้นบริษัทนี้ก็วงกว้างเหมือนกันค่ะท่าน อันนี้ทำไมไม่เขียนให้มันชัดเจนไปเลยว่าประโยชน์ที่ท่านพูดถึงเนี่ยเป็นประโยชน์แก่สาธารณะแต่เดี๋ยว ผู้ชี้แจงหรือว่ากฤษฎีกาก็ต้องมาบอกว่าเพราะว่าเขาเคยบอกว่า เป็นคำที่ใช้ในกฎหมายอื่นที่มีในประเทศไทยมาอยู่แล้ว ซึ่งดิฉันวันนั้นดิฉัน ก็นำเรียนท่านกรรมาธิการด้วยความเคารพว่าจริงๆต้องขออนุญาตท่านกรรมาธิการที่เป็นสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านนะคะอันนี้ดิฉันขออนุญาตจริงๆค่ะในการที่จะอภิปรายตามหลักสาธารณะหลักวิชาการหรือว่าหลักประโยชน์ของส่วนรวมนะคะท่านก็ยังด้วยความเคารพจากทุกท่านอยู่ คือคำบางคำในกฎหมายที่ใช้กันมาต่อเนื่องกันมาสืบเนื่องกันมาเหมือนที่ท่านกฤษฎีกาบอกว่าใช้เหมือนกับที่เคยใช้ในกฎหมายฉบับอื่นก็เลยมาใช้ในกฎหมายฉบับนี้ดิฉันก็นำเรียนถามท่านไปด้วยความเคารพว่าแล้วท่านไม่คิดจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันทันสมัยกับเหตุการณ์สถานการณ์ปัจจุบันบ้างเลยหรือแล้วเราจะใช้ภาษากฎหมายแบบนี้ไปอีก100 ปีใช่ไหม ไอ้ภาษาที่ขออนุญาตค่ะ ภาษาที่ เข้าใจว่า ไม่ชัดเจน ไม่แน่ใจใช้ดุลยพินิจ คิดเอาเองแล้วก็อนุมานเอาเองเนี่ยเปลี่ยนมาให้มันชัดเจนทำได้ไหมเป็นไปได้ไหมเริ่มด้วยการเปลี่ยนแปลงแก้ไขกฎหมายที่สมัยที่สมาชิกวุฒิสภาเราเป็นคนเปลี่ยนแปลงกฎหมายเถอะค่ะท่านที่ไม่ต้องมานั่งตีความคิดเอาเองแล้วก็เข้าใจเอาเองว่าอ๋อประโยชน์ในวงกว้าง เพื่อคนอื่นเพื่อส่วนรวมแต่ท่านบอกว่าในวงกว้างเฉยๆนะคะดิฉันแค่ขอเปลี่ยนคำว่าในวงกว้างเป็นแก่สาธารณะแต่ดิฉันก็ทดท้อใจหลายอย่างค่ะดิฉันก็แปลยติไปมาเยอะนะคะแต่ว่าแปลยติของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนี้เหมือน ท่านคิดมาเสร็จแล้วท่านแค่มาเข้ากระบวนการให้มัน จบตามขั้นตอนแค่นั้นเองท่านไม่เปลี่ยนแปลงแก้ไขท่าน ไม่เอาของใครเข้าไปเลยก็ สมาชิกวุฒิสภาทำตามหน้าที่ค่ะแล้วก็ยังทำตามหน้าที่อย่างแข็งขันนะคะ พระราชบัญญัติของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีในวันนี้มันจะไม่ใช่เป็นแค่ของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีในวันนี้เท่านั้น แต่ท่านกำลังทำพระราชบัญญัติของมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ ที่กำลังเป็นตัวอย่างให้มหาวิทยาลัยอื่นด้วยนะคะ เวลาที่มหาวิทยาลัยอื่นเขาจะมาอยู่ในกำกับของรัฐเนี่ยเขาจะมาดูหมดเลยค่ะท่านว่าพระราชบัญญัติของแต่ละมหาวิทยาลัยที่ทำมาเนี่ยเขาเขียนอะไรกันไว้บ้างแล้วเขาก็ไปเทียบเคียงเอาง่ายๆก็คือคล้ายๆเลียนแบบนั่นแหละค่ะท่าน ถ้าท่านทำไว้ดีท่านขึ้นต้นแบบไว้ดีคนเอาไปต่อมันก็เป็นประโยชน์แก่สาธารณะดิฉันแค่ขอแก้คำว่าในวงกว้างเป็นแก่สาธารณะท่านยังไม่ให้ดิฉันก็เลยไม่เข้าใจว่าท่านเอามาให้เราดูเพื่ออะไรขอบพระคุณค่ะ